ที่นี่อุตรดิตถ์ดินแดนที่เต็มไปด้วยอัตลักษณ์ทางการเกษตรของไทย ที่ซ่อนรสชาติแห่งภูมิปัญญาไว้ในทุกฝักของมะขามหวาน จากผลไม้ท้องถิ่น ยกระดับสินค้ามูลค่าสูง เตรียมพร้อมสู่ Gi ด้วยพลังของการมีส่วนร่วม
จังหวัดอุตรดิตถ์นั้นเป็นจังหวัดเมืองแห่งการเกษตรนะมีการปลูกพืชหลากหลาย พืชที่สำคัญประการหนึ่งก็คือมะขามหวาน เราก็ได้มีการพัฒนาคุณภาพดิน พัฒนาพันธุ์มะขามหวาน มีการพัฒนาการแปรรูปจากเดิมนะครับที่ชาวบ้านปลูกข้าวโพดที่จะได้รายได้ประมาณไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทนั้น ปรากฏว่ารายได้เพิ่มมากขึ้นถึงไร่ละ สี่หมื่น บาท มะขามหวานที่ผลิตที่อำเภอฟักท่าบ้านโคกมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์เป็นการเฉพาะ ซึ่งปัจจัยที่โดดเด่นนี้เราก็จะเตรียมในการยกระดับเข้าสู่การจดทะเบียน Gi เพื่อความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ภายใต้นโยบายรัฐบาล ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ด้วยการยกระดับสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูง และการยกระดับรายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้นร้อยละสิบต่อปี หนึ่งในสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัดได้แก่มะขามหวานอุตรดิตถ์ได้มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
มหาวิทยาลัยก็จะส่งเสริมในการทำวิจัย การนำองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับในการที่จะไปแก้ปัญหาเพื่อยกระดับคุณภาพของมะขามหวาน
อบต.นาขุมให้ความสำคัญสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ให้มีการผลิตแบบยั่งยืน เรายังร่วมมือกับภาคีต่างๆ ในการจัดงานมะขามหวานเป็นประจำทุกปี เรายังเห็นมะขามหวานของอุตรดิตถ์เป็นสินค้า Gi ได้มาตรฐานและเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
สำนักงานพาณิชย์ของเรานะครับส่งเสริมพัฒนาเชื่อมโยงที่เกี่ยวกับการตลาด มีข้อมูลในฐานการผลิตเพื่อเตรียมตัวหรือเตรียมความพร้อมไปสู่การขึ้นทะเบียน Gi ผลักดันให้ไปสู่การเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตร
เราก็ทำหน้าที่เชื่อมโยงสินค้าเกษตรชุมชนกับตลาดสำหรับมะขามหวานอุตรดิตถ์นับเป็นสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพสูง พร้อมที่จะเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนหากได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ส่งเสริมสนับสนุนอย่างจริงจังและต่อเนื่องค่ะ
ทนุบำรุงกันซื้อพันธุ์มาจากเพชรบูรณ์จากเมื่อก่อนนั้นใส่ปุ๋ยเดิมๆทำแบบเดิมๆ
เมื่อก่อนชาวบ้านก็ปลูกข้าวโพดเนาะข้าวโพดเป็นพืชอายุสั้นนะคะมะขามนี่ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ยาวนาน
ปลูกธรรมชาติแบบไม่ไม่รู้อิโนอิเหน่อย่างนี้นะ
มะขามของเรานี่จะคุณภาพดีมากเนื้อหนาหอมหวานได้คำแนะนำจากหน่วยงานจากเกษตร
ฝักมะขามเราก็สวยขึ้นผลผลิตก็ดีขึ้นพอเรามีรายได้ดีขึ้นเราก็ส่งเสียให้ลูกๆไปโรงเรียนได้ค่ะ
หนึ่งต้นไปทำขายออนไลน์ได้ต้นละสองหมื่นห้านะฝักมันสวยแล้วก็รสหวาน
นี่คือพลังแห่งความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ร่วมกันยกระดับมะขามหวานอุตรดิตถ์ให้ก้าวสู่สินค้า Gi เพื่ออนาคตที่มั่นคงของเกษตรกร และความยั่งยืนของประเทศ